สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมได้ รับเกียรติจาก เขาเรียกอะไร creator creator ดังจาก
เสือหลักเพียง <laughs>
บ้านคาบอีกท่านหนึ่ง ซึ่งจะมาเป็น แขกร่วมชิมด้วยนะครับนะฮะชื่อช่อง
ค่ะ สาวสุรินทร์ถิ่นขแมค่ะ
สาวสุรินทร์ถิ่นขแมนะฮะ ก็ เคยมาร้านนี้บ่อย ไม่ใช่หรือ
เคยมาค่ะ
เคยมาบ่อยนะครับ
มาแบบแอบแอบมา
แอบๆมา
<laughs> แอบแอบมา
เออ
ไม่มีใครรู้
อันนี้คือขนมจีน จากร้านเตาถ่านนะคุณผู้ชมดู
นี่นะคะ น้ำยาป่านะคะ
นี่น้ำยาป่านะครับ เนี่ย โอ้สุดยอดมากครับวันนี้ ก็คือ หลาย ๆ ท่านที่อยากจะมารับประทานไม่ยากนะครับ เดินทางมาที่บ้าน ทำนบตรงข้ามกับ สระน้ำทำนบเนาะนะฮะก็จะมี ขนมจีนเตาถ่าน ซึ่งใช้ถ่านจาก พี่จำลองแกไปเผาถ่านเอง ซึ่งผมให้ดูหลังร้านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นถ่านที่ได้จากการอบ ใช้คำว่าอบถ่านนะไม่ได้เผานะคือเป็นการอบถ่านแล้วก็มาเป็น ตัวให้ความร้อนภายในร้าน และนอกเหนือจากนั้นแล้วก็ยังมีมีถ่านจำหน่ายด้วย
ครับ
เรามีพืชผักที่เราปลูกเองได้เยอะก็เอามาวางขายหน้าร้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณผู้ชมที่ อยากจะสัมผัส อยากจะมาชิมมาทานขนมจีนเนี่ยขนมจีนเตาถ่านคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะเนี่ย นี่นะฮะก็จะมีเครื่องเคียงแบบแบบนี้เนี่ยเครื่องเคียง
ผักเยอะๆเยอะๆมากผักเยอะๆมาก
นี่ อันนี้ปลูกเองทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ปลูกเองครับผม
โอ้โห
โอ้ปลูกเองทั้งหมดเลยเนี่ย มีถั่วมี ยกเว้นอันนี้มั้งเนี่ย <laughs> ถั่วงอกเนี่ยไม่ได้ปลูกเองอะ
ถั่วงอก
ยกเว้นถั่วงอกอะที่เห็นก็คือปลูกเองเลย
ถั่วงอก ถั่วงอกนี้ผมสั่งพิเศษมา
นี่
ตั้งตรงนี้
เพราะว่ามีเจ้านี้ ออร์แกนิกใช่ครับ
ออร์แกนิก ไม่ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้อะไร
ไม่ได้ใช้ ใช่
เออเจ้าของฟาร์มเจ้าของอะไรอ๋อนี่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  นี่ฮะ
ผมผมเคยทำแล้วมันยาวมากเลยเกือบสองคืบอะถั่วงอกผมก็เลยไม่ไม่ไม่เอาเยอะ
เออ เดี๋ยวนี้ก็เอาไอ้ ถั่วลิสงมาเป็นงอกละนี่อาจจะต้นมันจะใหญ่กว่านะใช่
ต้นใหญ่
อันนั้นก็น่าจะลองอยู่
ครับ
เออเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ มีเครื่องเคียงเนี่ย ยกเว้นตัวเนี้ยที่เขาไม่ได้ทำเองก็คือถั่วงอก นอกนั้นก็เนี่ยมะละกอมาอะไรเนี่ยก็หลังร้านก็น่าจะมีอยู่แหละนะครับเนี่ย
ครับผม
เออที่บ้านก็ปลูก อันนี้คือสวนย่อมๆ
ใช่ครับ
แต่ก็มีอีก
มีอยู่ที่บ้าน
โอ
เออ้
ย
สุดยอดมากคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านที่อยากจะมาสัมผัสขนมจีน
ไม่รู้จะ
ที่ร้านขนมจีนเตาถ่านก็มาที่บ้านทำนบแล้วกันพี่จำลอง เปิดทุกวัน
ครับผม
เปิดตั้งแต่เช้า
ครับถึงเย็น
ก็ ก็คือห้าโมงหกโมงก็ยังทันถ้าถ้าบางวันนะ
ถ้าไม่หมด
ครับผม
อืม
ยังอยู่ปลูกผักต่อครับ
อยู่อยู่หลังร้านอยู่มาก็เรียกได้เลยนะไปนี่
เออพี่คนก็ปลูกผักอยู่
เออหลังร้านได้เลยเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยกันแล้วกันวันนี้เราจะได้พาคุณผู้ชมมาชมความอร่อยจากขนมจีนเตาถ่านครับ จากร้านพี่จำลองบ้านทำนบ มาทานด้วยกันนะครับ คุณผู้ชมมา
<laughs> อันนี้ก็ปลา
โอเคขอบคุณครับพี่
แต่ถั่วงอกเจ้านี้รับประกัน
อืม
พริกพริกพริกทานได้เยอะ
เอ๊ะทานพริกเยอะๆทานนะ
สวัสดี
<laughs> ได้กันอะไรนะเกิด
จีนกับ
<coughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ร้านใกล้บ้านน้องแนนเลยนะคะ
อืม
ผักเยอะมากทุกคนนี้เป็น เป็นชามชามสองชามสุดท้ายแล้วนะเนี่ยมาร้านจะปิดแล้ว